ครับสวัสดีครับนักศึกษามาพบกับอาจารย์อีกครั้งในหน่วยที่ 5 ก็คือ เรื่องตลาดนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะประกอบไปด้วยความหมายและประเภทของตลาด แล้วก็ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดแล้วก็ตลาดผูกขาดแล้วก็ตลาดผู้ขายน้อยน้อยรายนะครับ ความหมายและประเภทของตลาดตลาดก็คือการประกอบกิจกรรมที่ให้ผู้ซื้อและผู้ขายพบกันหรือติดต่อสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ เป็นช่องทางให้ผู้ซื้อและผู้ขายทำธุรกิจหรือธุรกรรมต่อกันได้สะดวกและก็มีประสิทธิภาพนะครับผู้ซื้อผู้ขายในปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องพบปะกันเพื่อทำการซื้อขายกันเพียงอย่างเดียวครับ เช่น ผู้ซื้อสามารถเลือกสินค้าผ่านแคตตาล็อกในโทรศัพท์มือถือหรือในเว็บไซต์ต่างๆ หรือผ่านช่องทางต่างๆในโลกออนไลน์ได้นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำธุรกรรมในปัจจุบันได้ รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีซะส่วนมากนะครับ ประเภทของตลาดหากใช้สินค้าเป็นเกณฑ์ประเภทของตลาดสามารถแบ่งเป็นตลาดสินค้า ตลาดบริการ ตลาดปัจจัยการผลิต เช่น ตลาดทุน ตลาดแรงงานเป็นต้นนะครับ อันนี้คือการใช้สินค้าเป็นเกณฑ์ในเรื่องของตลาดนะครับ แล้วก็ การใช้ความสามารถในการแข่งขัน การดำเนินงานและประสิทธิภาพของตลาดมาเป็นเกณฑ์แบ่งเป็นเกณฑ์ก็คืออาจจะประกอบไปด้วยตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งสมบูรณ์ แล้วก็ตลาดผูกขาดหรือตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับ อันนี้คือการแบ่งตามในเกณฑ์การแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ก็คือเป็นตลาดที่มีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งราคาขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทานอย่างแท้จริงนะครับ มีการซื้อการขายกันอย่างแท้จริงนะครับ และลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็คือ มีผู้ซื้อและผู้ขายที่มีจำนวนมากนะครับ แล้วก็สินค้าที่ขายมีลักษณะเหมือนกันทุกประการในสายตาผู้ซื้อนะครับ แล้วก็การเข้าหรือการออกจากอุตสาหกรรม ตลอดจนการยกย้ายปัจจัยการผลิตทำได้อย่างเสรี แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละรายรับรู้ข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงสภาวะการของตลาดเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้คือเป็นตลาดที่แข่งขันสมบูรณ์นะครับ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ก็คือ ซึ่งประกอบไปด้วยตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ หรือ ตลาดผู้ขายมากราย หรือตลาดที่มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างตลาดผูกขาดและตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ซึ่งเป็นตลาดที่ใกล้เคียงตลาดในความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ ลักษณะของตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็คือมีผู้ขายจำนวนมากสินค้าที่ผลิตมีลักษณะแตกต่างกัน แต่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ การเข้าหรือการออกจากอุตสาหกรรมทำได้อย่างเสรี อันนี้คือตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ตลาดผูกขาดคือตลาดที่มีลักษณะตรงกันข้ามกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ลักษณะของตลาดผูกขาดก็คือมีผู้ขายเพียงรายเดียว และมีผู้ซื้อจำนวนมาก ราคาสินค้าที่ผลิตมีลักษณะเฉพาะไม่มีสินค้าชนิดใดมาทดแทนได้นะครับ แล้วก็ผู้ผลิตรายใหม่ไม่สามารถเข้ามาแข่งขันในอุตสาหกรรมได้ สาเหตุในการ ผูกขาดก็คือ ด้านการซื้อปัจจัยการผลิต แล้วก็ด้านกฎหมาย ด้านเงินทุน แล้วก็ด้านเทคโนโลยีนะครับ นี่คือสาเหตุผูกขาดของตลาดผูกขาดนะครับ ตลาดผู้ขายน้อยรายก็คือตลาดที่อยู่ระหว่างตลาดผูกขาดกับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ โดยจะมีลักษณะคล้ายกับตลาด ผูกขาดมากกว่า ลักษณะของตลาดผู้ขายน้อยรายก็คือมีผู้ขายจำนวนน้อยรายนะครับมีจำนวนน้อย ซึ่งมีผู้ผลิตเพียงไม่กี่รายที่ครอบครองส่วนแบ่งของการตลาดในส่วนใหญ่นะครับ และการดำเนินของผู้ผลิตรายใดรายหนึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตรายอื่นในตลาด กรณีมีผู้ขายเพียง2รายนะครับสินค้าที่ผลิตจะมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ แต่สามารถใช้ทดแทนกันได้ดีนะครับ แล้วก็กรณีสินค้าที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ เช่น น้ำมันน้ำตาลปูนซีเมนต์เหล่านี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับ แล้วก็กรณีสินค้าที่มีลักษณะแตกต่างกันอาทิรถยนต์ เบียร์น้ำอัดลม การเข้าหรือการออกจากอุตสาหกรรมทำได้ยาก เนื่องจากข้อจำกัดด้านเงินทุน ตลอดจน ใช้ปัจจัยการผลิตเฉพาะด้านนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดด้านกฎหมาย การได้รับใบอนุญาตในการผลิตสินค้าบางประเภท หรือได้รับสัมปทานจากภาครัฐนะครับ ผู้ผลิตเดิมที่ครองส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ เป็นผู้ครอบครองปัจจัยการผลิตที่จำเป็นในการผลิตนะ หรือได้รับความจงรักภักดีต่อลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายนะครับฉะนั้นหน่วยที่ 5 ให้นักศึกษาเข้าศึกษาเพิ่มเติมได้ ใน Google หรือว่าในห้องสมุด หรือแหล่งความรู้ต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ อาจารย์ก็สรุปคร่าวๆในบทที่ 5 เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็พบกันในหน่วยที่ 6 เรื่องเงินภาคการเงินและนโยบายการเงินนะครับ ในหน่วยที่ 5 อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ